ถ้า OG มาถือว่าเกมยังไม่ตายครับ
คนเล่นเท่าไหร่นะ
เออ W เลย
W ครับ
ถ้า OG มา W เลย
เกมยังอยู่ได้ครับ
อัปเดตนี้ W เลย
คนเล่นน้อยจัดครับใช่คนเล่น4 ล้านเอง4,800,000เอง
บ้านแซมมี่มาครับ
แซมบ้านแซมมี่
เฮ้ยไปไม่ได้ว่ะมันต้องเข้าคุกคาราชาเหรอ
ใช่พี่ทะลุไปเลย
เข้าทะลุไปเลยเหรอ
จะ
มีแก้วมีแมงมุมอ่ะเอาแมงมุมนี่ขาดตลาดปะต้องเก็บไว้ปะ
OG ก่อน
อืมเก็บไว้ก็ได้พี่ได้ใช้อยู่เพราะตอนนี้มันเริ่มไม่แจกอะ ช่วยหน่อยโรบอก
อ๋อ
คุยตาม150,000ที่เขาชอบแบบอุ้ยดันไงเริ่มละแปลกๆพี่บาสลาแกน
หลักการเดย์ครับ 250,000ใครจะเป็นหนึ่งใน250,000นะครับผม
คนเล่น4 ล้านนะครับผมคนเล่น4 ล้านนะครับ
รอบที่แล้ว1 ในแสนนะครับผมรอบนี้มาดูกันนะครับ
เงียบกริบ
มันเงียบอย่างเงี้ย
เงียบกริบ หรือมันยังไม่เสกวะ
เอ้ยไม่ เอายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเพื่อนใจเย็นดิเออ
ใช่เหรอ
ยังใช่ปะยังไม่เสกใช่ปะ
ยังเออใจเย็นดิ แจกแล้วกูว่าเดี๋ยววันนี้แจกช้างอีกเชื่อกูดิ
เออ
มาแล้วแจกแล้วยัง
เฮ้ยปั๊บ
เฮ้ยมาแล้ว250,000รายการเดสปาครับสปาแล้วครับผม กูได้ไหม
เงียบกริบ
เงียบจังอ่ะ
เงียบกริบเลย
เงียบแบบนี้อ่ะ
มันลืม add เซิร์ฟกูปะวะ
<chuckles>
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
ไอ้250,000 ไม่ได้
ห้าช้างมาแล้วครับผม
นี่ไง ช้างห้าตัว
ห้าช้างน้อยมาแล้วครับผม
มาแล้ววะ
มาสี่จอขอสี่ตัว
<chuckles> วัดบ้า <chuckles>
โอ้โห
<laughs> ไม่ค่อยโลภ
ตั้ง250,000ครับนั่นแหละไอ้คำว่าตั้งอะไรครับโอ้โหหมื่นกะละมาเอ้ยคือกูต้องได้นะไอ้หมื่นกะละมาเนี่ย
เฮ้ย ต้องมาเนี่ยหมื่นกะละมาเนี่ย
เอาสิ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 
อุ้ยแต่ เออแต่แจกแบบนี้แปลกๆอะเนี่ย ใช่ไหม
ต้องมาแล้วเนี่ยหมื่นกะละมาเนี่ย
แจกไม่เอาอะไรแล้วเนี่ยเฮ้ย
อืมคือแจกไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้
อุ้ย
เฮ้ย
มาเหรอ
มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า
หมื่นกะละมา
ผมได้เกลือ พี่ทำไมพี่ไม่ได้คนอื่นเลยครับผมพี่ลัคกี้บ็อกออกครับ
อุ้ย
อะไรเฮ้ยอะไร
มาเหรอ
ได้วัว
อ๋อ
<chuckles> ไอ้เหี้ย
มาทำไมเนี่ยเฮ้ย
เออไม่ได้อะไรเลยครับเหมือนพี่เลยครับน้อง
คูณ 12
อุ้ยคูณ 12
ต้องมาแล้วแหละ
แล้วก็ lucky block
ไอ้ ถ้าดีจริงต้อง
ตลอด5 นาที
ถ้าดีจริงต้องคูณ15นะ
บวก
หมื่นกาลามาหรือกาลามังครับผมน่าจะกาลามังครับ สูงสุดเลยนะนี่คือเกลือคืออันนี้ผมกับพี่บาสน่าได้กันตลอดละเอ้ยน่าได้กันสองคนละ
เฮ้ย มาตลอดเลยอะ เสกไว้เนี่ย
<chuckles> ไม่ใช่
โปรอันนั้นโปรแล้ว
โอ้ยกล่องเคิร์ดกล่องเคิร์ดโอ้ไม่ทันครับผม
<chuckles>
โอ้ไม่ทันสักกล่องครับผมโอ้โห
อุ้ย สีบับ รีบทำโปรเจกต์ใหญ่หรือเปล่าวะ
รีบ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 
รีบไป
รีบเปิดกล่องครับจังหวะนี้ อัปเดตไม่มีอะไรเลย เออ เฮ้ย
เฮ้ย
เครื่องบินติดเคิร์ด เอาหน่อยแล้วกัน อยากทำบ้าน curse ครับ บ้านคำสาปอ่ะ
เฮ้ย สาบซะแรงเลย
โอ้ ตัวโคตรกากเลยอ่ะ
<chuckles>
<laughs>
ฮะ
เฮ้ย
โอจีลักกี้บ็อก
เฮ้ย
<chuckles>
เอาดี
มันบอกมันจะแอดอ่ะ
ยืนอ่ะ
OG Lucky Box
เป็น ลักกี้บ็อกมีแต่โอจีเหรอ ในลักกี้บ็อกมีแต่โอจี
ไม่ใช่เปล่าชื่อกล่องมันหรือเปล่า ในกล่องก็มีพวกตัวกากๆอ่ะ
ถ้าเป็นงั้นมา
มังกรอะไรเงี้ย
ฮะ
เกลืออย่างเงี้ยช้าง
อะ
OG อย่างเงี้ย
ผมก็อยากได้นะอยากได้ตัวกากนะ <chuckles>
เรือ
พี่ผมได้เกลือนะครับเกลือ
ช้างลาวา
คูคาราชา
ล้วนๆอ้าวดี
ช้างลาวามั้ง
คูคาราชา
กากุกาลาชะกากุกาลาชะ
ไอ้นั่นมานะ ไอ้ตรงกลางอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
อ๋อตีนะเกม
เออกล่องอ่ะ
ตีครับผม ตีครับผม
ช้างลาวาเอาเปล่า
ไม่เอา
ช้าง <laughs> ช้างลาลาล่าอะไร
<chuckles>
ไอสปาซีเคทฟอร์แองกี้เบิร์ด ออนไลน์นะครับผมเอาเฮ้ยคุณดูมันคุณดูครับ มันจะแจก Secret Lucky Box ครับคุณดู
ขออนุญาตดึงเลยแล้วกัน
นะผมมันจะแจก Secret Lucky Box นะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เมื่อกี้ผมอ่านนะอุ๊ย
โย่ คูณ15ครับผม
โยโร่
มา ไอ้นิว มังกรเอาไม่ใช่ <laughs>
ไม่หวังเยอะ ช้าง OG อะไรอย่างเงี้ย คูณ15ต้องมาแล้วแหละ
ถูก
เออ
สร้างศรัทธาหน่อยเร็ว
ถูก ถูก
สร้างศรัทธาครับ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยทั้งลาวาทั้งเคิร์ด
ตกปลา
มีทั้งลาวา มีทั้งอะไรเนี่ย
โอ้
แคนดี้
ยอดวัว
เฮ้ย สวย ติด curse
Puffball.
เฮ้ย ฮัฟเฟิลบอลไม่ติด curse วะ
Los Tralaleritos.
คูณ15ไม่ได้อะไรเลยคนดูได้อะไรไหมแท็กพี่ติ๊กแท็ก
อ๋อ ชุดแทรกซาฮู
Tralalelo tralala. Din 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 dun.
โกโกฟันโตเอเลฟานโตเนี่ย
Grancello Spiritello.
อุ้ย สวยจัด ตัว curse มารัวๆเลย
Bananita Dolfinita.
แต่ขอแบบช้าง curse อะไรอย่างงี้ได้เปล่า นายก็ดีนะ
ก็ดีนะ
อเวนเจอร์รวมทีมนะอย่างนั้นนะ
Los Orcalitos.
ได้ตาลาเล่นะคนดู
เหมือนนะเหมือนนะ
เหมือนอยู่นะ
Trippi troppi troppa trippa.
เอ้ ย สวยติด curse หมดเลยว่ะ ตัวอะไรที่ตกได้ curse หมดเลยว่ะ เหลือเรือแล้วตอนนี้ เหลือเรือต้องออกแล้วนะ
โอ้โหโอ้โห
หวังสูงซะด้วยจุดห้านะครับ
น่าจะมาแต่ลูกครับน้อง
Bananita Dolfinita. Trippi troppi.
อะไรเว้ย จิต
ไม่มีอะไรออกมาเลย
Orcalita Orcala.
ตอนนี้บัฟสองบัฟครับผม อันนี้ไม่ติดบัฟนะปล่อยเลยนะ
Bananita Dolfinita.
เฮ้ยอันนี้ของบัฟนะ
Trulimero Trulicina.
อูนิเมโรโทริชิน่าเยอะไม่หวังเยอะ
ใช่ โอ้โห
Blueberrini Octopusini.
เฮ้ยคิงเหรอ
<chuckles>
Grancello Spiritello.
เป็นขิงพี่เหรอวะ
เฮ้ย ฟิลแมชชีนแบ็ก
Belula Beluga.
เราจะเอาฟิลแมชชีนกลับมา
ซัมไบลอดออนิววันเฮ้ยเอาแล้ววะ
เฮ้ย แก๊งออนิวมาว่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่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 
โอจีพี่
<laughs> คนละออนิว
กระบะคอนดำอะ <chuckles> ออกมา
Lucky Block. Belula beluga.
ไปรู้ละไปรู้ก็
อืม
เฮ้ยอุ้ยตัวอะไรออกอะ
<laughs> ยิ่งกว่าเกอีก So W Trading on
W Trading or no
อ่า
ไอตู้ Trading อะนะ I want to make exit
Public at Trading เอ้าเอ้าแปลว่ามันทำมาแล้วเหรอทำไมมันไอ้นี่เลยอ่ะมันบอกว่ามันจะ add public คืออะไร
เฮ้ย
<laughs>
<chuckles>
Belula
เอ้ยไปรู้เวลาไปลูกอะสวยดิ
คนไทย 100%เนี่ย <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยกาแล็กซี่มาเหรอโอ้
เอาไม่เอากาเล็กซี่ดีเอาเคิร์ดดี
Trulimero Trulicina.
ถ้าทำว่ารัก
เสียด้วย มีอะไรให้กระปรี้กระเปร่าไหมเนาะก่อนนอน
เฮีย ไหนอะเฮียไหน
แล้วมันด่าใครอ่ะ
แบบพี่
อ๋อ
จะใช่พี่ใช่
ไหน
Orcalero Orcala.
นิววิ่ง
ไม่ติดอะไรเลย ครับผม
Lucky Block.
บ้านเต็มครับกาเล็กซี่บ็อกไปแล้วครับผม
<laughs> เมื่อกี้พี่ลืมเซิร์ฟหลักพี่เลยเนี่ยแม่งไปมัวแต่กดเซิร์ฟรอง
ติดครับปูอะไรแช่ให้หน่อยดีโอ้ยปูยา
Lucky Block.
น้องบอกว่าผมตะโกนบอกพี่แล้วนะ
เออ
พี่ไม่สนใจผมเลย
มันบอกว่า add more to the lucky box นะมันบอกว่าจะขอไปทำงานก่อนนะเออมันจะบอกจะมี lucky box ใหม่นะครับผมเออ
Tralalita tralala.
อัปเดตแบบสุดยอดอ่ะ
นะครับ
ใครเห็นต้องกรี๊ดอ่ะ
แล้วมันก็บอกว่านะครับผมแล้วมันจะแก้บั๊กฟิวนะเพราะว่ามันแหลกอ่ะสุดมึงเอาออกจริงไหมเนี่ยจำว่ารัก
คุณสี่อ่ะ
โอเค เขาเล่นน้อยเกินพี่เออครับเขาเล่นน้อยจริงครับแต่พี่ก็ไม่ได้ตัวอยู่ดีอะไร
Blueberrini Octopusini.
โอ้
บายครับบายแล้วครับผมไปแล้วครับ
โอ้เซ็งว่ะ
ไปพร้อมกับรอยยิ้มว่ะ
Nubini Pizzanini.
แป๊บพี่ก็ไปเหมือนกันครับน้องเอาไม่ใช่
Avocadini Antilopini.
นักขโมย
<chuckles>
Cocofanto Elefanto.
รอยยิ้มนะครับผม
<laughs> เอออุ้ย
อุ้ย
ไม่เอาตัวอะไรแล้วครับ
โอ้โหได้มอไซค์
ได้มอไซค์จิ๋วว่ะ
ใส่แคนดี้เหรอ
เรื่องว่ะ
ใช่
3-4M เลยนะพี่
อุ้ยเอาดี
ต่อเลย
แลกขวดครับตัวนี้แลกขวดได้ตัวนี้
ฮึบ
<chuckles> ผมขอแลกกับขวดลาวานะ
ฮึบโอ้โห นอนไม่ล่าต่อไปอันไหนต่อดีวะ อันนี้แล้วกัน ไป ปั๊บ นี่อันนี้รถ67โอ้ยไปแล้ว
นี่ไง รถ67บินได้ งงเลย
<laughs>
3บัฟเลยเด้อ3บัฟเลยเด้อ
รับแลกกลัวไหมครับไม่กลัวครับ
<chuckles> เกลือพี่เกลือ
แลกตัวพี่
อ๋อแลกตัวเอาเกลือ
โอ้โห
Patricia.
นึกว่าได้มอไซค์รถเป็ดเออน้องจิ๋วไปต่อ
ไม่หลายใจครับอันนั้น
อืม
<laughs>
เกลือลุงแรกเมนูแอดมินได้ไหมครับ <laughs> ไม่ได้แล้วครับน้อง เดี๋ยวถามว่าทำไมอีก
พี่กัสบอกว่าเขาขอเปิดรัวๆเลยได้ไหม
เออ
น้อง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 คนนี้เขาชอบถามนะว่าแบบว่าเกลือลาวาแลกเมนูแอดมินได้ไหมแล้วเขาก็ถามว่าแล้วผมบอกไม่ได้เขาบอกทำไมล่ะครับ
<chuckles>
ไม่ได้คือไม่ได้ครับน้องอย่าให้พี่ต้อง
ไปต่อไม่เป็นเลยกู
เออ
พูด
ไปต่อเลยนะครับน้อง
ไปหลอดพี่ไปหลอด <chuckles> เรื่องอะไรน้อง
อยากเจอพี่ภูมิภูมิไหนครับ
เออ ใครอีกวะเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
ไหว
งงเลยอะผสมใหญ่แมปสึนามิตัวโคตรกากเลยน้องผสมใหญ่แมปสึนามิอ่ะ
พี่ผมได้ตัวหนึ่งดีมา
พี่เล่นมาวันเดียวพี่ยังรู้เลยตัวไหนเทพตัวไหนโหดอะแมปสึนามิอะ
มีแจกตัวนะ
เลย
วันเนี้ยกดใจสุดมีแจกตัวนะน้อง
อืม
ไปเล่นสึนามิดีกว่าอย่างเงี้ย
โอ้ ใครมีโอจีป่ะ
บาสเอาโวเคิร์ดไหมพี่
ฮะ ใช่เหรอเอา
เนี่ย ไม่เอาเลย
สวยโอ้โหได้คู่เลยเหรอ
Cocofanto elefanto.
แน่นอน
ได้คู่เลยเหรอตัวเดียวพี่ยังไม่ได้เลย
La vacca Saturno Saturnita.
กลับผมแล้วรอดูบ้านสีแดงอยู่นะครับ
ขอดูบ้านพี่หน่อย
รับตัว